อ๋อโอเคโอเคโอเคเดี๋ยว
แต่เขาบอกว่าน่าจะติดออกบูธ
อ่า ใช่นะครับก็ มาถึงช่วงสุดท้ายครับช่วงนี้เป็นช่วงเอ่อ เป็นช่วงเปิดกล้องส่องคิวนะครับเดี๋ยวมาดูไม้คิวอาจารย์หยิกกันก่อนนะครับอ้อเดี๋ยวนิดนึงครับในเรื่องของของรางวัลนะครับผมต้องกราบขออภัยเพราะว่าเอ่อบางท่านอาจจะยังไม่ได้ในส่วนของเพราะว่าเอ่อทางทางนิกคิวอะไรพวกนี้จริงๆแล้วเอ่อตอนนี้กำลังยุ่งกับการแข่งขันแต่จบไปแล้วก็น่าจะจัดการเรียบร้อยนะครับต้องขออภัยจริงๆนะครับบางทีเอ่ออาจจะเป็นเพราะว่างานผมเชื่อว่าทุกๆคนคงเข้าใจแต่ว่าเราก็จะพยายามไล่ตามให้นะครับเพราะว่าบางครั้งก็ติดเรื่องของการแข่งขันอ้าวมาดูไม้คิวของแขกรับเชิญของเราครับในช่วงเปิดกล้องส่องคิวครับ นี่ นะครับ ดูเหมือนว่าจะเป็นแบรนด์ที่ติดอยู่หน้าสมาคมของอาจารย์หยิกครับ Arthur Q นะครับ ซึ่งไม้คิวที่อาจารย์หยิกใช้อยู่นะครับ นี่คืออีกหนึ่งแบรนด์นะครับใครที่สนใจก็ เข้าไปดูได้ที่โต๊ะใบพัดนะครับอ่า นะครับความยาวนะครับอาจารย์หยิกใช้ไม้คิวความยาวห้าสิบเจ็ดครับ นะครับความยาวห้าสิบเจ็ด นะครับ อันนี้ เฟรมอย่างนี้เรียกกี่จำปาเนี่ยแปดจำปาสี่จำปาเอ๊ะ
หกหก
หกหกจำปาโอเคผมไม่เก่งเรื่องนี้เป็นคนที่มองไม่ค่อยออกเลยไม่ได้เรื่องเลยจริงๆนะครับอ่านี่
ปลายาวมากเลย
จำปายาวมากอ๋อ
สิบสอง
อันนี้อันนี้ด้วยอาจจะเป็นต้องขออภัยด้วยพอดีวันนี้ผมผมผมเพิ่งจะขอรูปจากอาจารย์หยิกไปก็เลยอาจจะแบบว่า ขาดความชัดเจนในเรื่องของความชัดนะครับเพราะว่าอาจารย์เองก็ รีบถ่ายส่งมาเพราะว่าผมมาขอตอนเวลาท้ายๆแล้วนะครับลืมไปเมื่อวานยุ่งอยู่นะครับมัวแต่ตามข้อมูลนะครับอ่ะ มาดูหัวคิวนะครับไม่ไม้คิวอาจารย์หยิกนะครับใช้ความยาวสเปคห้าสิบเจ็ดครับน้ำหนัก สิบเจ็ดจุดห้า นะครับ balance อยู่ที่สี่สิบสี่นะครับด้ามอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดแปด ครับส่วนหัวคิวอาจารย์หยิกใช้ขนาด เก้าจุดเจ็ด หัวสวยหัวสวย
ไม้สวยขาว
ไม้สวยนะครับตะเกียบ ช่วงหน้าสอนนะครับ นะครับเห็นไหมฮะว่าทรงนะครับก็จะเป็นกระทะกระทะหน่อยไม่ใช่กระทะเทฟลอนนะครับ
สูงสูง
อ่าทรงสูงนิดนึงนะครับแล้วก็ หัวคิวก็ทรงแบบนี้นะครับนะใครที่สนใจอยู่ย่านศรีราชาก็อย่างที่ผมบอกแวะเข้าไปดูได้นะครับแล้วก็ไปขอคำแนะนำได้อาจารย์หยิกยินดีครับแกใจดีนะครับแล้วก็อยากจะถามอะไรไม่มีปิดบังอยู่แล้วนะครับเข้าไปถามข้อมูล ไปศึกษาไปหาความรู้นะครับอาจารย์หยิกก็ยินดีให้คำแนะนำอยู่แล้วนะครับก็ไปที่โต๊ะใบพัดศรีราชาได้นะครับอ่านะครับอ่านี่คือโลโก้นี่ที่เห็นอยู่นะครับเป็นมังกรแดง ใช่ไหมมังกรมังกรมีปีก สีแดง อาร์เธอร์ อาร์เธอร์คิวไทยแลนด์ อ่า เอาละครับ ก็เป็นไม้คิวของแขกรับเชิญของเราในวันนี้อาจารย์หยิกสำโรงนะครับเป็นสเปคอ่ะ มาที่ของรางวัลนะครับของรางวัลในเดือนนี้นะครับของรางวัลในเดือนนี้นะครับก็จะเป็นไม้คิวนะครับ ใครที่สะสมคะแนนในเรื่องของเอ่อในเรื่องของชื่อนะครับก็ทำตามกติกานะครับตั้งสาธารณะกดไลค์กดแชร์นะครับไปที่หน้าเฟซตัวเองหนึ่งแชร์ไปหนึ่งกลุ่มเข้ามาพิมพ์ อี พี ที่สิบเก้าแชร์แล้ว อี พี สิบเก้าเพื่อเก็บชื่อไว้ไปลุ้นกันในอาทิตย์สุดท้ายอาทิตย์ที่ยี่สิบเก้านะครับไม้คิวจากชัยคิว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ นะครับแล้วก็ยังมี voucher จากสี่โต๊ะ Snooker ชั้นนำนะครับแล้วก็มีเสื้อสวยๆจากโตโยไทยนะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์โวเคนนะครับอ่า ลองดูครับ เดี๋ยวก่อนนะ อึ๊บ อ่าโอเค ใครที่ใครที่ยังอ่ามาดูเรื่องกระทู้หน่อยเดี๋ยวเราจะได้จับรางวัลกันครับ กำลังจะมีกระเป๋าใส่ช็อคมาแจกนะครับ แบบเก๋ๆไม่เหมือนใครนะครับเรากำลังสัมทำอยู่สัปดาห์หน้าน่าจะได้อาทิตย์หน้าน่าจะได้รู้กันแล้วก็ ติดตามครับ เป็นข่าวใหญ่ ที่จะ ประชาสัมพันธ์น่าจะถ้าถ้าทันก็จะเป็นสัปดาห์หน้านะครับ ทันก็จะเป็นสัปดาห์หน้าโปรดติดตามครับเป็นกิจกรรมใหญ่ที่จะจัดขึ้น จาก รายการเส้นทางนักกีฬาจะให้ทั่วประเทศร่วมสนุกกับกิจกรรมของเราเกริ่นไว้เท่านี้ก่อนเป็นอะไรเดี๋ยวติดตามกันครับและทุกคนร่วมเล่นได้นะครับใครที่อยากจะสนุกสนาน ทุกโต๊ะทั่วประเทศเล่นได้หมดนะครับร่วมแข่งเข้ามาของรางวัลบิ๊กบึ้มเลยนะครับขอบอกเอาละครับเดี๋ยวมาดูกระทู้ก่อนนะครับ คุณสลาวุธคุณสลาวุธบอกอะไรทั้งสองเลย นะครับเดี๋ยวเรื่องเรื่องเรื่องเฟซนะครับเดี๋ยวผมจะติดต่อคุณบอนไซว่าเฟซของคุณบอนไซชื่อเฟซอะไรนะครับแล้วก็ทักกันเข้าไปนะครับออกคิวไม่ตรงหาไม้มาดาม <laughs> คุณวันชัยนี่เออ มุกมุกมุกไม่ธรรมดาเหมือนกันนะพอๆกับไอ้คนนิ่งผมเลยนะนะ <laughs> ลูกศิษย์คนแรกของอาจารย์อ่านี่คุณอาทิตย์นะครับ คุณสลาวุธนะครับ สมัยนั้น Snooker ภาพลักษณ์ติดลบมากๆมันก็จริงอ่ะสมัยนี้ก็ยังคือจริงๆแล้วกีฬาเนี่ย บอกตรงๆว่าถ้าจะมองว่าเป็นการพนันก็พนันได้หมดแหละครับแต่อยู่ที่มุมมองแล้วก็การใช้กีฬา กีฬาชนิดนั้นๆซึ่งถามหน่อยแบดมินตันไม่มีพนันเหรอก็มีถ้าคุณจะพนันนะ
กีฬาทอยเส้น
เออดีดลูกหินก็พนันคือทุกอย่างแหละครับอยู่ที่ตัวเรานะครับว่าเราจะเล่นหรือไม่เล่นถ้าเราเลือกไม่เล่นอะไรก็ไม่เป็นการพนันทุกอย่างที่เล่นคือกีฬานะครับเพราะฉะนั้นอยู่ที่เราตั้งเป้าหมายอยู่นะครับว่าเราจะเล่นเป็นกีฬาหรือเล่นการพนันนะครับ หมื่นตอนนั้นเยอะมากถูกต้องปีสามห้าก๋วยเตี๋ยวชามละห้าบาทถูกต้องครับผมยังกินก๋วยเตี๋ยวชามละสามบาทอยู่เลยสมัยก่อนนะครับตอนเด็กๆเรียนมัธยมประมาณปีสองแปดสองเก้านี่ยังกินก๋วยเตี๋ยวชามละสามบาทอยู่เลยนะครับอ่าเรียนมสามคุณวันชัยอ่าคุณวันชัยกาแฟผมหมดแล้วนะ <laughs> เออนะครับอาจารย์เจริญอาจารย์เจริญกาแล็กซี่มีใครอยากจะอยากฟังอาจารย์ชีวิตอาจารย์เจริญไหมวันนั้นผมผมผมไปเจออาจารย์เจริญที่เอ่อ Life Q Factory นะครับเดี๋ยวผมทักมีอื่นๆอีกอ่ามีอันไหนไหมคุณเบนซ์สวัสดีคุณเบนซ์ด้วย
ไม่มีละ
อ่านะครับคุณคุณอะไรคุณชัยวัฒน์นะครับถ้าเรื่องไม้คิวอะไรจากการแล้วยังไงอัปเดตให้ผมทราบด้วยนะจำสไตล์พี่เบียร์แทงได้แทงแม่นหนักแน่นมากอ๋อโอเคคนนี้เคยเห็นอ่ะร้อยสิบหกมีใครตอบได้ไหม
มี
มีเฮ้ยมีใคร
คุณเบนซ์
คุณเบนซ์ตอบร้อยสิบหกเหรอโอเคเย้ขอแสดงความยินดีกับคุณเบนซ์ด้วยครับนะครับอ้าวเฮ้ยทำไมโทรศัพท์อ่าคุณเบนซ์นะครับเดี๋ยวเราจัดส่งคุณเบนซ์จะรอจะรอของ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 ทางรายการไหมเป็นกระเป๋าช็อคฮะเพิ่งตอบคำถาม Century ถูกอะไรเนี่ย
อ๋ออาจารย์หญิงครั้งแรก
อ๋อของอาจารย์หยีครั้งแรกอ่านะครับอ่าคุณเบนซ์ก็ยินดีด้วยครับถ้ารอของของรางวัลก็ตอบเข้ามานะบอกมาเลยนะครับถ้าอยากจะรอของเจ๋งๆของเรานะครับกลุ่มฟินิกซ์อบอุ่นมากนี่นะครับจริงๆแล้วเอ่อเมื่อสักครู่ก็ลืมเปิดกระทู้ก็เปิดไปแล้วนะครับโชคดีมากๆครับที่มีโอกาสเข้าร่วมกลุ่มฟินิกซ์นะครับอ่าไหนเอ่ย
New comment
New comment โอเคเดี๋ยวนะอ่าคุณคุณพีรพัฒน์นะครับคุณพีรพัฒน์อยากฟังอาจารย์เจริญครับแชมป์แสงโสมหรือเปล่าอุ้ยอาจารย์เจริญทราบไหมครับว่าอาจารย์เจริญกาแล็กซี่นี่เคยไป turn pro อังกฤษด้วยนะครับบางคนอาจจะยังไม่ทราบแล้วก็หัวคิวของอาจารย์เจริญเนี่ยโอ้โหจ้าบมากสุดๆอ่ะเดี๋ยวผมจะหาเวลาติดต่อไปนะครับถ้ามีคนอยากฟังผมก็จะไปเชิญมาให้นะครับ
คุณเบนซ์
อืมเอาช็อคเอาช็อคก็ได้โอเคไม่อยากได้เหรอมันเป็นอันนี้เป็นของพรีเมียมที่เราทำขึ้นมาของของของรายการเลยนะ
มีช็อค silver ได้ช็อค
อ๋อมีช็อค silver ได้ช็อค silver
ไม่ขอขออยากได้ช็อค silver
อ๋ออยากได้ช็อค silver โอเคเดี๋ยวจัดให้ไม่มีปัญหาได้ได้เลยเออเป็นรายการที่สบายๆเนอะคนดูได้รางวัลอยากได้อะไรแจ้งมาเราให้เออ <laughs> เออนะครับอาจารย์หยิกบอกแล้วนะครับใครแวะไปหานะครับที่โต๊ะสนุกอยากได้ความรู้นะครับอาจารย์ยินดีแนะนำให้ฟรีครับนะครับอาจารย์บอกมาแล้วนะครับ อ่าไม่ถนัดเรื่องจำปากินแปะก๊วยด้วย <laughs> คือผมไม่ไม่ไม่เก่งมองไม่ค่อยออกว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยมันกี่จำปามองไปแล้วแต่น้องเฟรมเขาจะเก่งว่ามองปั๊บรู้เลยว่าอย่างนี้เรียกหกจำปาอย่างนี้แปดผมต้องมานับครับต้องเอามาหมุนนับมองไม่ออกผมเป็นคนที่ ตัวเองไม่ได้แทงด้ำดำด้วยนะ เป็นคนแทงห้าจำปาแต่ว่ามองไม่ออกว่าอย่างนี้แถบห้าจำปาแปดจำปาสิบสองจำปาคือเป็นคนไม่ใช่ใส่ใจแต่ว่าตอนที่ซื้อเขาถามว่าเอากี่จำปาผมก็อ่ะเอาเท่านี้แล้วกันมันจะได้ไม่เยอะนะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวจับรางวัลคนช่างแชร์หน่อยครับช่างแชร์ผมผมขอเป็นรางวัลใหม่ล่าสุดที่ทางรายการทำไว้นะครับ ซึ่ง มันจะเป็น กระเป๋า นะครับเป็นกระเป๋า โหวันนี้คุยกับกลุ่มฟินิกซ์ได้ความรู้มากคุยกับอาจารย์หยีก็ได้ความรู้ในเรื่องของมุมมองทัศนคติเก็บไปใช้ครับ
นี่ แต่ว่าแจกบ้านพร้อมที่ดิน
บ้านพร้อมที่ดินหนึ่งตารางนิ้ว ท่าทางจะเป็นศาลพระภูมิ <laughs> ปักลงไป <laughs> คุณชัยวัฒน์ อ่าเอาเอาเอาช่างแชร์ก่อนโอ้ผมผม ผมเริ่มต้นรายการก็แป๊กซะแล้วนะครับเรื่องฉากหลังผมนะครับ เออดูวันนี้เขียวอีเลยนะครับก็อ่ะไม่เป็นไรอ่ะมารายการมา ช่างแชร์ก่อนเลย นะครับช่างแชร์
ธีรพัฒน์
อ้าวพีรพัฒน์ พีรพัฒน์ นี่พีรพัฒน์พิมพ์หนึ่งมาเลยครับ พีรพัฒน์ วันนี้อ้อผมเห็นแล้วผมรู้แล้ว ผมรู้แล้วว่าวันนี้ครับคู่ที่กำลังทำการแข่งขันอยู่นะครับเป็นคู่ของ นิว กับเจ้าอ้วนนะครับ เจ้าอ้วนวันนี้เลยเวลามาหน่อยไม่เป็นไร นะครับ นะครับเป็นคู่คู่ชิงคู่ชิงคู่ชิง เป็นคู่ชิง นี่คู่ชิง อ่ะพีรพัฒน์พิมพ์มาเลยครับพิมพ์หนึ่งอ่ะโอเคช่างแชร์นะครับหนึ่งรางวัล อ่ะอีกหนึ่งรางวัลเป็นเป็นคู่โวเคน tester โวเคนเฮ้ยเอาอะไรดี
ฉากสะดุด
ฮะ
ฉากสะดุดเพราะมุกคนนิ่ง
เออเซ็งเลย จบเลยจบข่าวอะไรฉากสะดุดเพราะมุกคนนี้เออว่ะสงสัยสลาวุธน่าจะใช่ว่ะแม่งไม่น่าเล่นมุกนี้เลยแม่งเป็นมุกแบบโอ้โหแข็งปักเลย
กระชากฉากมุกกระชากฉาก
มุกกระชากฉาก แล้วมันโอเคป่ะโอ้อุตส่าห์แบบว่า คือ เออไม่รู้มันทะเลอะทะล่าเข้ามายังไงนะไอ้คนนิ่งเนี่ย จัดให้ซะหน่อย <laughs> น่าจะเหวอไปเลยอ่ะมาอ้าวโถ่เอ้ยผมเอานี่ลงก่อน อ่ะ นี่เอาโวเคนไปใช้ คุณ
วรพงศ์
วรพงศ์นะครับวรพงศ์อยู่หนึ่งอยู่กดหนึ่งมาเลยครับ เออมุกมุกห้าบาทสิบบาท <laughs> อ๋อมุกมุกอันนี้มุกมุกฟรีครับมุกฟรี เป็นมุกที่คิดได้ตอนเข้าห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยแบบ
วันนี้ก็ขอขอบคุณนะ
อ๋อ คุณ โอ้โหเดี๋ยวนะวัชระ วัชลา
วัชราล
วัชลาลี
สาลีวัชราสา
ถ้าผมอ่านผิดขออภัยครับบอกขอบคุณพี่ปั่นรายการดีๆที่คอยประชาสัมพันธ์ข่าวสารวงการ Snooker ครับครับผมขอบคุณมากก็ยินดีครับนะครับแล้วก็พยายามหาความรู้มาให้อ่ามาแล้ว
อ่าวรพงศ์มาแล้ว
นะครับ เอ่อหาจริงๆผมพยายามจะนำเสนอความรู้นะครับในแง่มุมของที่เกี่ยวกับ Snooker ทุกอย่างเลยครับทุกมิติเลยนะครับเอ่อซึ่งจริงๆแล้ว ผมผมเองก็ยินดีรับคำแนะนำนะครับใครที่อยากจะให้ผมนำเสนออะไรที่มองดูแล้วมีความรู้ติดต่อมาเลยครับส่งมาก็ได้นะครับผมจะเอามาเผยแพร่ถ้าคิดว่า มันมีประโยชน์นะครับก็ยินดีทางรายการอยากเป็นสื่อกลางเพราะรายการของเราเป็นรายการที่นำเสนอเรื่องความรู้สาระเกี่ยวกับ Snooker เพราะมีเจนใหม่ๆมีคนเล่น Snooker ใหม่ๆมี หลายหลากหลายชนชั้นอยากแค่เรียกหลากหลายหลากหลายคลาสนะครับเก่งแล้วอาจจะไม่ต้องสนใจ คนที่เริ่มต้นใหม่ๆมันก็ เขาเรียกอะไร ต้องการความรู้อ่ะใช่ไหมทั้งไม้คิวทั้งอะไรพวกนี้ทั้งหัวคิวนะครับ ขอบคุณครับพี่วรพงศ์นะครับขอบคุณมากเลยครับบอกว่าดำเนินรายการสนุกมากนะครับ ก็ ขอบคุณครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับอย่าลืมครับเดี๋ยว อาทิตย์หน้าถ้าทุกอย่างเสร็จนะครับก็จะ จะจะเปิดเผยเลยนะครับติดตามโพสต์ฝากกระจายข่าวแล้วก็รู้สึกว่าสัปดาห์หน้าเราจะเริ่มเปิดตัวเรื่อง Trick Shot ครับ by อาจารย์แกะขอนแก่นนะครับในช่วงร้อยแปดพันเก้าเรื่องสนุกนะครับสต็อกของเราก็เดี๋ยวอาจารย์ทำส่งมาเรื่อยๆนะครับจะมาเปิดให้ดูครับ Trick Shot นะครับมี Trick Shot ด้วยนะครับเมียผมบ่นมากเลยนั่งฟัง <laughs> อะไรนะนั่งนั่งฟังดูรายการยาวไม่สนใจใคร <laughs> อ้าวผมฝากขออภัยภรรยาคุณเบสด้วย <laughs> มีวิธีหนึ่งแก้ไขนะครับเหมือนคุณกิ๊กพิษณุโลกไง คุณภรรยาก็เล่นสนุกด้วยนะนะครับแต่จริงๆแล้ว ถ้าภรรยาเข้าใจก็จะเชื่อใจเลยสบายใจเพราะอะไรสามีตัวเองอยู่ที่โต๊ะสนุกไม่ไปไหนไม่ไปยุ่งกับสาวๆที่ไหน
จริงเหรอ
อ้าวสบายอ้าวอ้าวอยู่แต่โต๊ะไงเจอแต่เพื่อนนะปลอดภัยไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหน
เหรอ ได้ ใช่
สำมะเลเทเมาหรือว่าไม่ได้ไปไปไปปาร์ตี้ที่ไหนอะไรเงี้ยอยู่เพราะคนเล่นสนุกจะไม่ไปไหนเลยจะหมกอยู่ที่โต๊ะสนุกนะครับ
ใช่
ไม่ไปไหนเลยเขาบอกว่าหลงทางเสียเวลาหลงมาร์กี้เสียค่าไฟ <laughs> ใช่ไหม เออ อาจจะโดนมุกนี้ก็ได้นะ หลงทางเสียเวลาหลงมักกี้เสียค่าไฟนะ อ๋อนี่โต๊ะอยู่ในบ้าน <laughs> โต๊ะผมอยู่ในบ้านน่าอิจฉาอ่ะโอเค เอาอีกรางวัลเหรออีกหนึ่งรางวัล
มีช่างแชร์กับ tester สองเหรอ
อืม
โอเค เพิ่มอีกไหมไม่เพิ่มเนาะ
ลอง ไม่เพิ่มเก็บไว้
อืม
พอดีของรางวัลเดี๋ยวกำลังเซตอยู่ครับเพราะว่า มันมีของรางวัลที่จะเตรียมไว้แล้วก็วันนี้มีมีคำถามละได้ละไปสามรางวัลโอเคละอ่ะ ก่อนจะหมดเวลาก่อนจะปิดรายการ นะครับ อันเนี้ยอะไรเนี่ยฮะคุณวันชัย หลงมักกี้หลงมักกี้เสียค่าไฟไงเออ นะครับ หลงทางเสียเวลาหลงมักกี้เสียค่าไฟครับ ง่ายๆนะครับเอาละครับวันนี้ก็ดำเนินรายการมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับน่ารักทุกท่านเลยใครที่ติดตามชมจนถึงตอนนี้นะครับและใครที่กดแชร์ออกไปนะครับหนึ่งแชร์ของคุณก็ขอให้คุณร่ำรวยเรื้อรังรักษาไม่หายนะครับเป็นโรคที่ไปคลินิกไหนคุณหมอบอกว่าโอ้ยโรครวยเรื้อรังรักษาไม่หายแน่นอนนะครับก็ขอให้มีความสุขเรื้อรังด้วยนะครับไปที่ไหนก็ประสบความสำเร็จนะครับใครที่ติดตามมาก็ฝากติดตามรายการเล็กๆตรงนี้ทุกวันอาทิตย์หนึ่งทุ่มตรงครับนะครับผมปั่นโวเคนและก็น้องเฟรมโวเคนครับอยู่ตรงนี้แล้วก็พยายามขับเคลื่อนกลไกตรงนี้นำเสนอทุกแง่มุมมิติของวงการ Snooker ให้คุณมีความสุขกับมันอีกหนึ่งวิธีหนึ่งนะครับซึ่งจริงๆแล้วเอ่อ เราขอเป็นส่วนหนึ่งที่สร้างสีสันในวงการ Snooker ทำให้ทุกคนไม่เบื่อในมุมมองของการดูไลฟ์สดนะครับก็นำเสนอไว้ตรงนี้นะครับอ่าอาทิตย์หน้าเจอกันนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับก็ขอขอบคุณครับผู้สนับสนุนรายการของเรานะครับ ขอบคุณนะครับเดี๋ยวก่อน
ใครเอาของรางวัล inbox มานะ
อ่าใครของรางวัลนะครับ inbox มาหน่อยนะครับอ่านะครับขอบคุณโตโยไทยครับแล้วก็ขอบคุณแพรไม้ฟู้ดการ์เด้นขอบคุณ The Hunter Club Snooker ขอบคุณฟีโน่สี่คูณสี่ โกมล Snooker Club นะครับขอบคุณนิกคิวครับเอเชียคิวชัยคิวอิมเพรสชั่นคิวแล้วก็ไลฟ์คิวแล้วก็ Snooker Shop คือ ยู เค Snooker Shop ครับขอบคุณ Q Sport Thailand ภาพสวยๆวันนี้จริงๆต้องมี background สวยๆของพี่ปืนด้วยนะนะครับแล้วก็ขอบคุณ Snooker เชียร์ครับถ่ายทอดสดทุกการแข่งขันสนใจก็ติดต่อกันไปได้ราคาสบายกระเป๋าครับมีมุมกล้องสวยๆสามมุมด้วยกันนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี่คือผู้สนับสนุนรายการของเราและเล็งเห็นว่ารายการของเรามีประโยชน์ใน ทุกแง่มุมของ Snooker ก็ขอบคุณไว้ตรงนี้ขอให้ผู้ที่สนับสนุนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยนะครับวันนี้เส้นทางนักกีฬาหมดเวลาแล้วนะครับอาทิตย์หน้าเจอกันครับแล้วคอยติดตามว่าจะเป็นแขกรับเชิญคนไหนแล้วก็ในรายการมีอะไรฝากติดตามใครมีอะไรส่งมาในเพจก็ได้ครับอยากจะให้เรานำเสนออะไรมีความรู้เก็บความรู้ส่งมาครับยินดีนำมาเผยแพร่นะครับแล้วเดี๋ยวมีดีๆอะไรจะมาฝากกันด้วยนะครับเอาละครับวันนี้หมดเวลาแล้ว อ่ะ